ไม่ใช่
หมูฟาร์ม
หมู่บ้าน
คล้ายๆเลี้ยงแบบฟาร์ม
คล้ายๆเลี้ยงแบบฟาร์ม
จะเกิดมาไม่เจอทำไงเนี่ย เคยไปถ่ายตรงยังไม่ขนาดปาดช้ำ
ถามก็ที่บอกที่ เมืองของเขาผมกินแล้วมันก็เหมือนไผ่ คล้ายๆกันพี่มันไม่แตกต่างอะไรกันมากกินแล้วอ่ะ
ไปทำเฟอร์นิเจอร์
พวก ทำพวก เนี่ยที่เราทำพวกกระต๊อบพวกอะไรเนี่ยพี่
เนี่ยสวนเนี้ยมีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะเนี่ย
มะละกอที่แม่เพิ่งเก็บไปแบบลูกแบบใหญ่มาก
ใช่
ก็คือพื้นที่ไผ่ว่างไม่ได้ทำอะไรตอนแรกปลูกมะเขือ แต่ทีเนี้ยเหมือนคล้ายๆแบบมะเขือพวกแมลงมันเยอะแล้วทีนี้เขาก็เลยปล่อยให้ที่ว่างพอปล่อยที่ว่างแม่เขาอยากทำเห็ดเพราะปกติเขาก็ทำแต่เลิกทำไปนานแล้วเขาก็เลยมาย่ำที่นี่ในป่าไผ่มันก็จะน้ำไม่ท่วมเพราะเราจะเป็นพื้นที่สูง แล้วก็ร่มด้วยแล้วก็อากาศมันจะรู้สึกว่ามันจะดีกว่าแบบร้อนจัดๆพอทำเห็ดเสร็จใช่ไหมคะพอเห็ดหมดเราก็จะเอาก้อนนะคะใส่โคนไผ่ ใส่ตามโคนไผ่เพื่อบำรุงดินบำรุงกอไผ่ด้วยเริ่มแรกก็ ทุบก้อนค่ะก้อนเห็ดก็คือก้อนเห็ดนางฟ้าเอามาทุบแล้วก็เอามาใส่ในบล็อก ให้มันเป็นบล็อกแล้วก็เอามาย่ำแล้วก็ ผสมกับกากมันแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ย่ำ3 วันเปิดอากาศค่ะพอเปิดอากาศได้ประมาณอีก3 วันก็ดอกก็จะเริ่มออกทีละหน่อย ทีละเล็กๆถ้าเราจะย่ำก้อนอย่างเดียวเราก็ย่ำได้แต่ทีเนี้ยใช้กากมันเพิ่มด้วยเพื่อที่ให้ดอกมันอึดขึ้นราคาจะขึ้นลงตามตลาดเลยพี่ตามตลาดว่ามันจะมีทั้งแพงขึ้นแล้วก็ต่ำลงมันมีแต่ว่าในช่วงที่เราทำเราจะทำก่อนกินเจเพราะว่าราคามันจะสูง แล้วก็ จะมีที่ส่งตามตลาดศรีเมืองส่งแม่ค้าตามตลาดนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากหนูก็จะลงในเฟซของหนูเพื่อที่ทักมามีคนทักมาก็ขอซื้อก็มีเยอะค่ะเพราะหนูว่าหนูอะทำเกี่ยวกับในวงการหนูจะ ทำเกี่ยวกับแบบสตันท์เพราะว่าการถ่ายละครมันก็จะน้อยลงในช่วงนี้เพราะว่าของหนูก็เพิ่งจะปิดกล้องไปที่หนูถ่ายแต่ตอนนี้ก็จะรับเป็นสตันท์แล้วก็ต้นปีก็จะเป็นถ่ายของหนังต่างประเทศแต่เขาก็ถามว่าทำไมมาทำแบบนี้อะไรเงี้ยไม่กลัวเปื้อนหรอไม่กลัวเลอะหรอหนูก็เลยบอกว่า ครอบครัวหนูเกิดมาในเกษตรอยู่แล้วอะหนูเกิดมาตั้งแต่แบบเขาทำอ้อยทำอะไรหนูก็ทำตั้งแต่นั้นอยู่แล้ว ก็เลยแบบไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้กลัวร้อนกลัวหนาวก็เลยแบบ ชอบด้วยเป็นคนลุยๆอยู่แล้ว
เนี่ยพวกนี้เรามะพร้าวข้างล่างเห็นไหมมีน้ำข้างเดียว
เขาก็รู้แม่ไหม
ว่ามันมีน้ำไหม
เมื่อไหร่วะ